อ่า จะดมเปิดเลยครับเป็นรูปตัววีครับให้เลยเสานะครับทั้งสองข้างครับจากจุดบอลนะครับเดี๋ยวอาจารย์เปียจะบังบอลไว้ให้ครับ
เป็นมือใหม่ด้วยทั้งคู่ผู้สินผู้สินแสดงภาษากายชัดๆไม่รีบ เอ่อเป็นมือใหม่นักฟุตบอลมือใหม่ด้วยกัน
เน้นภาษากายจะเข้าใจง่ายกว่าครับ
ครับ พูดดีๆเราไม่ได้ยินเพราะว่ากองเชียร์เสียงดัง
ถ้าบอลตกพื้นแล้วครับบอลตกพื้นแล้ว บอลมันจะ บอลมัน เมื่อกี้บอลตกพื้นแล้วอ่า
เอาละครับอังกฤษตีตื้นไปแล้วเป็นหนึ่งประตูต่อสอง แล้วยิงแล้วฉลับ ทีมโมลินนี่หมายเลขสิบสองอินเดีย